พลพรรคนักปรุง
ในปัจจุบันนะครับถ้าพูดถึงอะโวคาโดเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักแล้วนะครับวันนี้พลก็เลยเกิดไอเดียที่ว่าเออเอาอะโวคาโดมาปรุงเป็นแซนด์วิชง่ายๆดีกว่าโดยให้เขาเป็นพระเอกนิดหนึ่งนะครับเอาเขามาทำเป็นซอสครับซอสอะโวคาโดซึ่งมันเข้ากันได้ดีกับตัวไส้แซนด์วิชของเราพลจะทำเป็นกุ้งทอดนะครับออกมาประกบด้วยแซนด์วิชนะครับอร่อยเลยครับ
ก่อนอื่นเรามาทำซอสอะโวคาโดกันก่อนนะฮะ หั่นอะโวคาโดออกนะครับแบบนี้ครับเปิดเครื่องบดสับนะครับผมแล้วเราก็ควักเนื้อออกครับใส่ลงในเครื่องบดสับมายองเนสนิดหนึ่งครับน้ำมันมะกอกซอสทาบาสโกครับและก็เกลือเล็กน้อยครับที่เหลือเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเครื่องบดสับของเราครับ เสร็จแล้วครับส่วนประกอบต่อไปที่เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับก็เป็นส่วนประกอบของกุ้งทอดนั่นเองครับ สำหรับส่วนประกอบกุ้งทอดของเรานะครับปรุงรสง่ายๆครับเกลือพริกไทย แล้วก็ปาปริก้าครับพริกด้านครับผม นวดเล็กน้อยนะฮะเรามาคลุกกับแป้งแห้งก่อนครับขอแป้งส่วนเกินออกนะครับชุบไข่ครับผมชุบไข่เสร็จแล้ว ก็มาชุบเกล็ดขนมปังต่อครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาทอดในน้ำมันร้อนๆครับผม เอาละครับกุ้งของเราสุกแล้วก็สีสวยดีแล้วตักขึ้นจากน้ำมันได้เลยครับ กุ้งทอดของเราเสร็จแล้วซอสอะโวคาโดก็เสร็จแล้วนะครับในการทำแซนด์วิชเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความอร่อยของขนมปังครับและเมื่อพูดถึงขนมปังนะครับฟาร์มเฮาส์เลยครับอยู่คู่กับคนไทยมาแสนยาวนานนะฮะสิ่งที่พลชอบมากๆเกี่ยวกับขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับก็คือความสดใหม่นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปปิ้งให้กรอบๆเลยนะครับและแน่นอนครับนอกจากความสดใหม่แล้วนะครับส่วนประกอบก็สำคัญครับเพราะว่าวัตถุดิบที่ใช้ในการทำขนมปังตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่ามาจากแป้งสาลีไม่ฟอกขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญไม่มีคอเลสเตอรอลครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมผักสลัดนะครับแล้วเราก็จะเตรียมหั่นมะเขือเทศไว้ครับทาเนยบนขนมปังบางๆนะครับ ตามด้วยซอสอะโวคาโดครับเราก็ใส่ผักสลัดวางลงไปครับมะเขือเทศครับผม แล้วก็กุ้งทอดกรอบๆปิดด้วยขนมปังอีกแผ่นหนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยครับเราสามารถเสิร์ฟเมนูนี้นะครับเด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบอย่างแน่นอนครับเพราะว่าอะโวคาโดเนี่ยเขามีรสชาติที่ทานง่ายแล้วก็ถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับคนหนึ่งชิ้นหนึ่งก็พอแล้วครับแต่เราสามารถสแต็กให้สูงๆแบบนี้แล้วก็วางไว้กลางโต๊ะได้เลยครับ